อ่ะ10 20 30 40อ่ะ10 20 30 40อ่ะผมมีบ้านผมมีรถผมมีคอนโดผมมีลิฟต์
อ่ะ10 20 30 40อ่ะ10 20 30 40ผมชอบตกเรือผมชอบตกรถผมชอบตกถนนผมชอบตดในลิฟต์
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องรถตด
ตก
จากที่จอดรถอัตโนมัติ
เออ
ของคอนโดแห่งหนึ่งใครผิดใครถูกเรื่องนี้แบ่งเป็นสองฝั่งใช่ไหมลุง
มีฝั่งนิติ
อ่ะ
ฝั่งลูกบ้าน
อ่ะ
อ่า
ซึ่งไอเนี้ยเราก็เข้าใจว่ามีสองฝั่งนะแต่เรื่องนี้นะมัน8
เออ
เดือนมาแล้วนะรถเนี่ยเอาออกหรือยัง
ยังค้างอยู่แบบนั้น
เยี่ยมมาก
เถียงกันไปเถียงกันมาเดี๋ยววันนี้จะหาทางออกให้
โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปเข้าไปในข่าวใช่ไหม
เออ
เรามารู้จักที่มาที่ไปของลิฟต์กับออย
เฮ้ยลิฟกับออย
ดูดูนะดูนะสีหน้าทีมงานนี่แบบ
เขาเป็นนักร้องไอ้ยุค90ยุคเดียว
เหมือนเซนตื่นมันไม่รู้เรื่องเมื่อกี้
เออไอ้หากูจะเล่นมุกสักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้
นักร้องยุค90อีกนิดนึง
เออ นักลิฟกับออยไงนักร้องยุค90ยุคเดียวกับไอ้เต๋าสมชายเข็มกลัดนั่นน่ะ
โอเคโอเค
เต๋ารู้จักใช่ป่ะเออนั่นแหละกูกลับเข้ามาในเนื้อเรื่องกูได้ละเดินทางไปไกลเกิน
เตา โอเค โอเคลิฟต์เนี่ยนะมีการคิดค้นเป็นระยะเวลานานกว่า200 ปีโดยประมาณก่อนคริสตกาล ดู
200 ปีก่อนคริสตกาลนะเท่ากับว่า2,000
ใช่
กว่าปีมาแล้วสมัยก่อนนี่เขาทำยังไงรู้ไหม
ทำไง
ใช้คนยกเอา
เออใช่ใช่เคยดูได้ไหมไอ้เรื่องอียิปต์อ่ะเออที่ว่าจะยกอะไรหนักๆก็จะ
เออ ใช้คนยก
เออแล้วก็มาที่กลางศตวรรษที่19
โอ้โห อันนั้นเริ่มพัฒนาแล้วมาใช้ระบบไฮดรอลิกกับระบบไฟฟ้าใช้ครั้งแรกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
อเมริกาให้ยะโอ้
โอ้โหเป็นไงมุกใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้ใช้ได้
นั่นแหละนั่นแหละ
และตอนนั้นนะใช้อยู่แค่2 ชั้นนะชั้น1กับชั้น2มันแค่เริ่มต้นมันแค่เริ่มต้น
ตอนนั้นตึกมันมีแค่นั้นไง
อ่า
ขึ้นไปแล้วพอลิฟต์ลงมาจอดอยู่กับพื้นแบบสวัสดิภาพแล้วโคตรดีใจเลยอ่ะคนที่คิดค้นอ่ะเออ คนนั้นเขาชื่ออะไรรู้ป่ะ
ชื่ออะไรลง
กาเวสโอทิส
กราเวสโอทิสนะฮะ
อ่า
โอเคโอเค
นั่นแหละและหลังจากนั้นน่ะมันก็ มาถึง
คอน
การใช้ลิฟต์ มาจอดรถเมื่อก่อนนี่แค่ขึ้นเอาคนขึ้นไปข้างบนลงมาข้างล่างใช่ป่ะแล้วก็ขนของ
ใช่
หลังๆพัฒนามาถึงกับการจอดรถมีเอียงซ้ายเอียงขวา
อีกหน้าอีกหลัง
ตะแคงขึ้นตะแคงลงโอ้โหเห็นแล้ววูบวาบวูบวาบเลยใช่ป่ะ
ใจหาย
ใจหายแต่ตอนหลังๆเนี่ยเทคนิคแล้วก็การเทคโนโลยีเขาพัฒนามาเต็มที่
นี่ขนาดพัฒนาเนี่ยยัง8 เดือนเลยเนี่ย
มันก็มีบ้าง
โอเคโอเคโอเคเราคงจะปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่าเวลาเราจะเลือกซื้อที่พักหรือคอนโดเนี่ยนะ
ใช่
เราจะมองสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นหลักที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตเราได้เลยใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ใช่
มันจะมีหลักการเลือกอยู่ไม่กี่อย่างอันไหนลุงเกริ่นให้หน่อยครับ
หลักการที่เขาเลือกคอนโดเนี่ยเขามีวิธีการมีอะไรคนสาธิตมีคนรีวิวกันเรียบร้อยเลยนะหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเลือกทำเลที่น่าสนใจทำเลที่แบบน่าสนใจก็คืออาจจะใกล้ที่ทำงานเรานะอยู่กลางใจเมือง
อ่า อ่า อือฮึ เออ
ไปนู่นไปนี่สะดวกเข้าไปซื้อของซื้อสินค้า
อือฮึ
ไปเที่ยวห้างอะไรได้สะดวกแล้วก็หาข้อมูลที่โครงการใกล้เคียงในทำเลนั้นใช่ป่ะมีหลายๆโครงการดูแล้วก็ที่สำคัญคือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆและอยู่ในเมืองเนี่ยที่สำคัญอะไรรู้ป่ะ
อะไรเอ่ย
ที่จอดรถเพราะค่าเช่าที่จอดรถที่อื่นๆเนี่ยโอ้โหมันแพง
หูฉีกเลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้น
เราเคยเดี๋ยวเดี๋ยวจากประสบการณ์เราเคยไปจอดที่ True Digital Park มาไอ้นั้นค่าจอดเท่าไหร่นะ
900
900จอดกี่ชั่วโมงครับลุง
3 ชั่วโมง
เห็นจะได้นะฮะ
เออแต่ดีนะที่เราปั๊มไปปั๊มมีที่ปั๊ม
ดิ ของออนไลน์เขา online station เขาปั๊มแล้วเขาจ่ายให้
เออ ก็เลยฟรีอ่ะที่อื่นๆก็จะประมาณแบบนั้นอ่ะ
เออเออ
ใช่ป่ะอันนี้โดยเฉพาะเจ้าคอนโดที่อยู่ตรงสะพานควายที่เป็นปัญหาเนี่ย
อืม
ไอ้เขามีวิธีเชิญชวนให้คนมาซื้อคอนโดเขานะตอนแรกเลยเป็นความโชคดีที่ท่านซื้อคอนโดกลางกรุงที่มีที่จอดรถ100%บนอาคารลูกบ้านไม่ต้องหงุดหงิดยุ่งยากเรื่องที่จอดรถอีกต่อไป
คอนเซปต์เหรอ อ่าแล้วก็ล่วง
เอออันนั้นต้องมาพูดต่อกันอีกยาวตรงนี้นะพอมาถึงเนื้อข่าวเลยอ่ะอรุณอ่านเนื้อข่าวให้ฟังหน่อย
โอเคครับผมนะฮะ ที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านสะพานควายเกิดเหตุรถของลูกบ้านที่จอดบนที่จอดรถอัตโนมัติ ตกช่องจอดจนได้รับความเสียหายโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนธันวา2564ย้ำนะครับ2564ธันวาด้วยนะ
เออ
แต่ปัจจุบันเรื่องก็ยังเคลียร์กันไม่จบ เนื่องจากทางคอนโดเรียกค่าบริการยกรถออก1ล้านบาท
เชี่ยมยกอะไรมึงวะ
เพราะไม่เหตุผลว่าลูกบ้านเป็นฝ่ายผิดที่ไม่ได้เข้าเกียร์พี
โอ้
เกียร์พีคือเกียร์อะไรลุง
KP ก็คือไอ้เวลาจอดรถเขาเรียกว่าจอดในสถานที่จอดเขาเรียกตัวพีตัว park อะไรเงี้ย
ตัวจอดใช่ไหม
ใช่จอดรถนิ่งๆต้องเข้าตัวพีแล้วมันจะล็อกไง
รถจะไม่เคลื่อน
รถจะไม่เคลื่อนเออ
โอเคแล้วก็ดึงเบรกมือเอาไว้ทำให้รถ ลื่นไหลไงคือไม่ดึงเบรกมือเอาไว้ใช่ไหมเขาบอกแบบนี้
เข้าตัวพีแล้วก็ดึงเบรกมือแบบโหล็อกสุดชีวิตอ่ะ
โอ้โห
เออ
เฉียโอเคส่วนทางลูกบ้านมองว่าระบบที่จอดรถอัตโนมัติก็ควรมีความรัดกุมมากกว่านี้
เออ
ควรเรียกเงินควรเรียกเอาเงินประกันน่ะจากรถ
อ๋อคือควรเรียกค่าเสียหายจากไอ้ประกันเพราะรถทำประกันชั้นหนึ่งความเข้าใจของลูกบ้านเข้าใจแบบนี้
โอเค
อ่า
แต่ที่ผ่านมาประกันก็บอกแค่ว่ามีหน้าที่ซ่อมอย่างเดียว
คืออันเนี้ยมันตรงตามเงื่อนไขของประกันเลยเราประกันรถ
อืม
เราไม่ได้ประกันรถตกลิฟต์
โอเค ตอนนี้เจ้าของรถต้องผ่อนรถมา8 เดือนโดยไม่ได้ใช้รถเลยไม่รู้ว่าควรทำยังไงอันนี้คือเนื้อข่าวทั้งหมดครับ
เออ เอา ขยายไอ้เรื่องประกันนิดนึง เรื่องประกันเนี่ย
อ่ะ
มันประกันรถที่วิ่งบนถนนไง
ครับผม
นึกออกไหมมันเป็นการใช้วิธีรถแบบตามปกติถ้าเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนประกันเขาจ่ายให้แต่ว่ารถที่ตกลิฟต์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุตามปกติของรถทั่วไปทุกๆคัน
ครับผม โอเค
มันต้องเป็นประกันเพิ่มอันเนี้ย
อ๋อ
ประกันก็เลยไม่เกี่ยว
อันนี้ประกันเพิ่มนะฮะให้ความรู้นิดนึงประกันเพิ่มนี่คือประกันพวกประกันเบ็ดเตล็ด
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นประกันพวกโทรศัพท์ที่เราเคยซื้อกันไหม
ใช่ใช่
อันนั้นคือประกันเบ็ดเตล็ดที่เพิ่มเติม
อ่าถูกต้อง
ให้ความรู้กันนิดนึงครับผมลุงมาวิเคราะห์กันหน่อยโอเคครับผมเราจะมาวิเคราะห์กันนะฮะแต่ก่อนจะไปวิเคราะห์ถึงเรื่องลิฟต์ไอ้รถตกลิฟต์
โอเค เออ
รถตกจากลิฟต์ถูกต้องแล้ว
เอาตัวอย่างคดีที่ศาลตัดสินแล้วเนี่ยคล้ายๆกัน
<laughs> เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้านะครับผมเคยไปจอดรถกันไหม
เออ
มันจะมีป้ายเขียนอยู่ข้างหลังอะประมาณว่าอะไรนะห้างจะไม่รับผิดชอบ
ว่า ห้างไม่รับผิดชอบที่จอดรถว่ารถหายเนี่ยเพราะว่า
ความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยใช่ไหม
จะไม่รับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นเพราะให้จอดฟรีเขาจะเขียนว่าอย่างนี้
เออ อือฮึ
อ่าผู้มาจอดต้องรับผิดชอบตัวเอง
ใช่
อ่าต่อเลย
ตัวอย่างคดีที่คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้ฟ้องคดีแทน ผู้บริโภคและศาลได้พิพากษาให้ห้างต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้น
อ่า
อันนี้คือคดีตัวอย่างนะฮะมีหมายเลขคดีด้วยนะฮะ
อ่า อ่า
คำพิพากษาศาลฎีกาที่5800หรือ 5,800 ทับ2553หรือ2553
อ๋อแสดงว่าเรื่องเกิดเมื่อประมาณปี2553
ใช่ครับ
7กับ5 12ปี
นี่แค่ห้างนะฮะห้างยังต้องออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
เออห้างอ้างว่ามีป้ายแปะไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ไอ้ผู้บริโภคเนี่ยไอ้คนที่จอดรถเนี่ยเขาก็รู้สึกเอ้ยมันก็ไม่ใช่นะพอก็เลยไปร้องเรียนมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคก็เลยเกิดการฟ้องร้องขึ้นเรื่องของเรื่องคือศาลได้ตัดสินบอกว่าห้างเนี่ยได้ผลประโยชน์จากการมีที่จอดรถ
ใช่ ครับ ครับ อืม
ใช่ป่ะพอมีที่จอดรถเนี่ยคนก็เลยไปจอดรถแล้วก็ไปซื้อของแต่ถ้าเกิดห้างไม่มีที่จอดรถใช่ป่ะ
ใช่ครับ
คนเขาก็ไม่จอดไปจอดห้างอื่นที่มีที่จอดรถ
ถูกต้อง
ความหมายนี่คือผลประโยชน์ที่ได้จากที่จอดรถเนี่ยคือส่วนหนึ่งของการค้าเป็นส่วนหนึ่งของกำไรที่ห้างได้เพราะฉะนั้นห้างได้ประโยชน์จากการที่ห้างต้องรับผิดชอบ
อืม นี่แค่ห้างนะ
อันนี้คือหัวใจ ห้างต้องชดใช้รถที่หายค่ารถเนี่ย500,000ก็ต้องจ่าย500,000
อืม
อันนี้คือเรื่องที่สำคัญ พอนี้ก็มาเข้าเรื่องลิฟต์นี่เลย
ตัดภาพกลับมาที่คอนโด
เออ มาที่คอนโดตึมใช่ไหมคอนโดเนี่ยมีอุปกรณ์ต่างๆที่คอนโดเป็นผู้บริหารถูกป่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วเวลาซื้อเนี่ยเมื่อกี้เราได้เกริ่นไว้แล้วเป็นความโชคดีที่ท่านซื้อคอนโดกลางกรุงที่มีที่จอดรถ 100% บนอาคาร
100%
ตรงนี้ที่จอดรถตรงนี้คือส่วนหนึ่งของคอนโดที่เราซื้อ
ถูกต้อง
แล้วคนที่รับผิดชอบในการบริหารคอนโดคือนิติบุคคลของคอนโด
ถูกต้องอีก
ใช่ป่ะ
ใช่สิ
นิติบุคคลเนี่ยจะต้องออกการบริหารคือต้องมีลิฟท์ที่ปลอดภัยความปลอดภัยเนี่ยคือเราไปจอดรถแบบโง่ๆบนลิฟต์นี้เนี่ย รถมันก็ต้องอยู่ปลอดภัยอันนี้คือความปลอดภัยขั้นสูงสุด
ทุกอย่างที่ว่าเราทำไม่ว่าเราจอดจะต้องปลอดภัยอยู่แล้ว
ไปจอดอย่างโง่ๆแล้วเราจะโง่แค่ไหนจอดแล้วลืมปิดประตู แล้วเราลงมาเนี่ย
อ่า
ถ้าเขาให้เราจอดเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบแล้ว
ลิฟต์แม่งก็คงกินประตูกูไปด้วย
อ๋อ <laughs>
แต่ว่าคือถ้าเราทำอย่างนั้นอะยามยังบอกปิดประตูใช่ไหม อ่ะยกตัวอย่างคล้ายๆกัน
อ่า อ่าฮะ
ถ้าเราไปสวนสนุกแล้วเราไปขึ้นรถไฟตีลังกาแล้วเราไม่คาดเข็มขัด
ได้ไหมล่ะ
เขาจะปล่อยให้รถขึ้นเลยไปไหม
ไม่
ร้อย
ไม่ปล่อยอ่ะทำไมยามถึงปล่อยให้รถจอดโดยไม่ดึงเบรกมือไม่ให้ล็อกตัวพี
เออ เดี๋ยวเราไปชกกับยามหรอก <laughs> นี่
แล้วอันนี้เป็นที่ยามเลย
เดี๋ยว
คือยามคือส่วนหนึ่งของนิติไง
อืมใช่
ถูกเปล่า <laughs> ถ้าเกิดว่าเราอย่างไอ้สวนสนุกอ่ะพอเราขึ้นไปเราไม่คาดเข็มขัดตกลงมาเขาจะบอกไหมเพราะว่าไอ้ลูกค้าไม่คาดเข็มขัดตาย
ก็เลยตก
สวนสนุกไม่เกี่ยวเป็นไหมไม่เห็นไหมสวนสนุกรับผิดชอบเหมือนกันนิติบริหารคอนโดต้องรับผิดชอบเรื่องนี้คือไม่ใช่แกไปเก็บค่าจอดรถจากเขาถ้าเกิดว่า ไอ้ลิฟต์เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยลิฟต์เขาอ่ะมีปัญหาเรื่องคือถ้าไม่ล็อกเบรกมือไม่ดึงเบรกมือไม่ล็อกตัวพีอ่ะรถมันจะเลื่อนเขาซื้อลิฟต์ที่คุณภาพไม่ดีพอไม่มีการล็อกล้อมาใช้
ครับ อืม เอ้า อันนี้ลุงมีข้อมูลด้วยหรือ
มันต้องมี safety ล็อกล้ออะไรพวกนี้
ใช่คือมันไม่มีที่ล็อกล้ออ่ะในเมื่อเขาไม่สามารถจะซื้อคุณภาพดีมาเขาก็ต้องมีการยามต้องกำชับเลยมีหลายคอนโดมีคนเขาเขียนมาในคอมเมนต์บอกว่ามีหลายคอนโดที่ก็จะใช้ลิฟต์คล้ายๆอย่างนี้แต่เขาจะยามก็จะเข้มงวดมาก ยามด่าเลยนะถ้าไม่ล็อกเนี่ย
อืม อ๋อให้สิทธิ์ยามดูแลเต็มที่เลย
ไม่ให้จอดด้วยก็ไม่ให้จอดคือถ้าไม่ดึงเบรกมือแล้วก็ไม่ล็อกตัวพีเนี่ยเขาไม่ให้จอด เพราะฉะนั้น
อืม
พอคุณให้จอดแล้วเนี่ยแสดงว่าคุณพร้อมแล้วที่จะรับการจอดรถครั้งนี้ใช่ป่ะนิติอ่ะต้องรับผิดชอบจะมาโบยไม่ได้ ถูกไหม
มันเป็นสิทธิของผู้บริโภคใช่ไหมฮะ
อันนี้มันคือสิทธิของผู้บริโภคที่เราเนี่ยยอมเขาจนเราลืมสิทธิของตัวเอง
อ่า
<laughs> ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
สิทธิ์เนี่ยมันหายไปจากเราอ่ะนานแล้วเพราะอะไรยกตัวอย่าง เขารักโลกร้อน
อันนี้นี่ไอ้ร้านสะดวกซื้อแห่งหลายๆแห่ง
โอ้ยหลายๆแห่งแม่งรักโลกร้อน
โอเค โอเค
แรกๆเขาต้องจะให้บริการถุงให้เราใส่ใช่ป่ะพอรักโลกร้อนพอความรักโลกร้อนเขาไปโปรโมทด้วยนะว่าเขาจะช่วยรักโลกร้อนประหยัดไอ้ไม่ใช้ถุงพลาสติกเท่านู้นเท่านี้
เออ โอเค
ได้ความดีความชอบ
พูดถึงรักโลกร้อนแล้วนึกถึงไปปลูกต้นไม้กับเฮียป้อม
เป็นคนละรักโลกร้อน
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งพาผมนอกเรื่องเดี๋ยวคลิปกูเลย
โอเค โอเคเอาตรงนี้ก่อนลุง
เออ
แล้วค่าถุงก็เลยต้องมาเก็บกับเรา
เก็บกับเราเราก็ยอม อ่ะอีกอย่างหนึ่ง
เออ
เราไปซื้อรถราคาเป็นล้านเมื่อก่อนนะ
ทำไมลุง
ตอนสมัยลุงนะ
อืมอืมอืม
แม่งไม่ให้กูลองเลยอ่ะ
เออใช่เมื่อก่อนนี่นะไม่มีการลองรถนะ
ซื้อราคาเป็นล้านนะเชื่อใจกูเถอะ อ่ะไม่ให้ลองก็ส่วนหนึ่งอ่ะตอนนี้ดีหน่อยหนึ่งคือให้ลองอ่ะพอให้ลองใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
รถขับไปได้7 วันแล้วอุปกรณ์ในรถแม่งเสีย
ทำไงลุง
มันไม่รับผิดชอบมันบอกว่าไงรู้ป่ะ
ว่า
ซ่อม เสียซ่อม
ไม่ได้เปลี่ยนคันใหม่ให้ไง
ไม่มีการเปลี่ยนคันใหม่
จ่ายตังค์มา
เห็นป่ะ
เออต้องจ่ายตังค์ด้วยเหรอ
แล้วก็บางทีไอ้ศูนย์ไปเอารถข่าวล่าสุดเลยศูนย์เอารถไปเฉียว ศูนย์ซ่อมรถอ่ะไอ้รถยี่ห้อหนึ่งอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าตอนหลังเขาเริ่มมารับผิดชอบแล้วเขาเปลี่ยนรถใหม่ให้อ่ะเห็นไหม
เออโห
เริ่มฉลาดเริ่มพัฒนาอันนี้เหมือนกันไอ้นิตินี่นะจะต้องรับผิดชอบไอ้ค่าซ่อมรถให้เขาด้วย
อืม
ไม่ใช่จะไปเก็บค่าเอารถออกค่าซ่อมลิฟต์มั่วไปหมดแล้วเพราะว่าเราไปยอมสิทธิ์ให้เขาไง
อ๋อ
ใช่ป่ะซื้อรถก็ยอมอ่ะพอเราไม่ยอมเป็นคนเรื่องมากเราไม่เป็นเราเป็นคนดีเรา
แค่
ง่ายๆเราจ่ายค่าซ่อมเองเออเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันก็เลยลุกลามเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยจนมีหลายคนที่บอกว่าเอ้ยอยู่ฝั่งนิติไอ้ลูกค้าลูกบ้านเนี่ยจะต้องจ่ายค่า
แค่ปกป้องตัวเอง ที่ว่าที่ผม
ยกรถให้นิติ
บอกว่ามีสองฝ่ายฝ่ายนิติกับฝ่ายลูกบ้าน
เออ เออ
นิติโพสต์ก็มีคนเห็นด้วย
เออ
ลูกบ้านโพสต์ก็มีคนเห็นด้วยสองอย่างนี้ก็เลยตีกัน
แล้วขยายความจากคดีเมื่อกี้ไอ้ที่ว่าจอดรถในห้างเนี่ยศาลเขามีขยายความเพิ่มว่าการตัดสินคดีเนี่ยทำให้เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคอื่นๆอีกมากมายโอเคเรื่องนี้เราก็ได้วิเคราะห์ให้รู้จักถึงสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะ
อ่ะ โอเคครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วเราขอยืนยันกับสิ่งที่เราจะพูดอีกนิดนึงนะครับผม ที่จอดรถนะฮะมันเป็นทรัพย์สินของคอนโดถูกไหม
ถูก
แล้วถ้าเกิดว่ารถเนี่ยเกิดมีปัญหา มันร่วงลงมาเนี่ยคอนโดก็ต้องรับผิดชอบ ใช่ไหม
ฮะถูกต้องเลย
แล้วที่สำคัญนะ คนที่ว่าเอารถไปจอดอ่ะอย่ายอมให้เขาน่ะมาลุกล้ำสิทธิ์ของเราเรายอมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเราก็ยอมอ๋อยอมไปยอมไปไอ้คำว่าคนดีอ่ะผมเข้าใจแต่ว่าเราก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องสิทธิในตัวของเราเองสิทธิของผู้บริโภคถ้าไม่มีการโฆษณาอะไรนะที่จอดรถ 100% คุณจะเลือกที่จอดรถนี้ไหมจะเลือกจอดตรงนี้ไหมนั่นก็เป็นคำเชิญชวนโฆษณาเพราะฉะนั้นคอนโดก็ต้องรับผิดชอบอันนี้คือความเห็นของเรา
ถูกต้อง ใช่ทุกคนต้องลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเราไม่ไปลุกล้ำสิทธิ์ของใคร
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคงจะเข้าใจเรื่องสิทธิกันมากขึ้นโอเคก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ